ญาณในความทำสติ สามสิบสอง เป็นไฉน บุคคลเมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้รู้แจ้งกองลมทั้งปวง หายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้รู้แจ้งกองลมทั้งปวง หายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักระงับกายสังขารหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักระงับกายสังขารหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้รู้แจ้งปีติหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้รู้แจ้งปีติหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้รู้แจ้งสุขหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้รู้แจ้งสุขหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้รู้แจ้งจิตตสังขารหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้รู้แจ้งจิตตสังขารหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักระงับจิตตสังขารหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักระงับจิตตสังขารหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้รู้แจ้งจิตหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้รู้แจ้งจิตหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักยังจิตให้บันเทิงหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักยังจิตให้บันเทิงหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักตั้งจิตไว้มั่นหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักตั้งจิตไว้มั่นหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักเปลื้องจิตหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเปลื้องจิตหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาความไม่เที่ยงหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาความไม่เที่ยงหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาความคลายกำหนัดหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาความคลายกำหนัดหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาความดับหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาความสละคืนหายใจออก ย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาความสละคืนหายใจเข้า